เฮ้ยป้า นี่พี่ปัดปะเนี่ยดู ใช่ไหมพี่ปัด
นี่เอารูปนี้มาจากไหนอะ
ลูกค้าครีมสาส่งให้เมื่อกี้อะค่ะ แต่ว่าอยู่ในป่าเป็นรู้ไม่ได้ว่าป่าไหน ป่ามีตั้งเยอะแยะ
แต่เห็นในป่าก็ยังดีนะเราจะได้รู้ไงว่าไอ้ปัดเป็นตายร้ายดียังไง ลูกค้าครีมของเองเนี่ย เก่งจริงเลยได้ประโยชน์ ไม่เหมือนคนแถวนี้
นี่มันทางไปไซต์ก่อสร้าง nursing home นี่
จริงด้วยวาคิน
หนีไปตั้งไกลละยังจะวกกลับมาให้โดนจับได้อีกเหรอ หล่อแต่โง่มีอยู่จริงเนาะ
ไอริสมันคงไม่ได้คิดหนีอะ
ถ้าไม่คิดหนี แล้วมันจับไอ้ปัดเป็นตัวประกันทำไมล่ะ
ไม่หนีแต่จับพี่ปัดไว้ หรือว่า มันจะฆ่าพี่ปัดแล้วฆ่าตัวตายตามอ่ะ
คุณสืบช่วยปัดให้ได้นะคะคุณสืบช่วยด้วยนะคะ
ครับ
คุณสืบ
เฮ้ยสืบแจ้งสารวัตรด่วนเลย บอกให้พากำลังเสริมมาตามแผนที่คุยกันไว้ ส่วนผู้ใหญ่กับลูกหินเนี่ย ให้ standby รอไว้ก่อน เผื่อไอริสมาเล่นตุกติก
ได้ พวกเราเตรียมความพร้อมให้นะครับ
คุณน้าครับ เดี๋ยวคุณน้ารอนี่ก่อนดีกว่าครับ ผมว่ามันอันตรายครับ ผมสัญญานะครับ ว่าผมจะไม่กลับมาให้คุณน้าเห็นหน้า ถ้าเกิดว่า ลูกปัดไม่ปลอดภัยกลับมาด้วย สา พี่ฝากคุณน้าอยู่นะ
02 เรียกศูนย์ขอให้ทุกหน่วยเตรียมความพร้อมปฏิบัติการเปลี่ยน
อบอุ่น เคลิ้มเลยอะ
นักษา ไม่ใช่เวลามาเคิร์มไหมวะ
เฮ้ยป้าจะไปไหนอะ
ก็ไปดูให้เห็นกับตาสิว่านางปัดมันยังปลอดภัยอยู่
เอาเฮ้ยเอา งั้นฉันไปด้วย
จะไลฟ์มุมไหนดีนะ ไอ้คินมันถึงจะได้เห็นโปรเจกต์ที่มันถวายหัว แล้วก็คนรักของมัน หายไปต่อหน้าต่อตา
จะพาฉันมาฆ่าที่นี่เหรอ
ใช่อะสิ ฉันจะต้องทำให้ชีวิตไอ้คิน มันพังยิ่งกว่าตกนรกให้ได้ แล้วก็ไม่มีวิธีไหนที่จะดีไปกว่า การฆ่าคนรักของมัน แล้วก็ทำให้ nursing home ของมันกลายเป็น nursing home ผีสิง <laughs> ดูสิ ใครจะกล้ามาซื้อที่นี่อีก นิ่งอย่าเข้ามานะเว้ย ไม่งั้นไอ้นี่ตาย กลับไป พวกมึงออกไปให้หมดเลย เฮ้ยกูยิงจริงๆนะเว้ย
ลูกปัด เฮ้ยนี่ไอ้คิน แกจะทำอะไรใจเย็นๆ
ฉันเย็นไม่ไหวแล้วดูมันทำกับลูกปัดดิ
ฉันรู้ว่าแกเป็นห่วงลูกปัดเว้ยแต่ถ้าแกทำอะไรไม่คิดแบบนี้คนที่เสี่ยงที่สุดคือลูกปัดนะ
ฉันจะไม่ให้ลูกปัดต้องมาเสี่ยงเพราะฉันอีกแล้ว
เฮ้ยนี่ไอ้คิน
ใจเย็นเข้าไปครับ เขาแค่ยิงขู่ครับตัวประกันยังปลอดภัยครับคุณจะเข้าไปครับใจเย็นครับใจเย็นครับ
คุณคิน
ถ้าแกแค้นฉันมาก ปล่อยลูกปัดไปยิงฉันเลย
ไม่ต้องห่วง ยังไงมึงสองคนก็ต้องตายอยู่ดี เพราะมึงสองคนชีวิตกูถึงชิบหายแบบนี้
คุณเลิกฤทธิ์หยุดเถอะอย่าฆ่าใครอีกเลย
<laughs> สนุกกว่าที่คิดว่ะ ขอร้องอีกสิ เผื่อฉันจะใจดี ให้แกตายก่อน แกจะได้ไม่ต้องทนเห็นคนรักของแกขาดใจตาย <laughs>
โอกาสแกมีแค่ครั้งเดียว เลือกให้ดีก็แล้วกัน
ให้กูเลือก ได้ งั้นกูเลือก มึง
เฮ้ย อีนี่
ก็ดันไปรักคุณแล้วโทษทีครับไม่ตั้งใจ ก็ดูสิครับลงอีกแล้ว